สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับการผลิตรถยนต์ที่มีคุณภาพนะครับอาจใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีนะครับและ สำหรับการผลิตรถยนต์ที่มีคุณภาพพร้อมกับ แบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับน่าจะใช้เวลาหลายสิบปีทีเดียวนะครับซึ่ง TOYOTA ก็อาศัยจังหวะตรงนี้นะครับมีการเปิดตัว Toyota BZ4X นะครับโดยเป็นรถยนต์ในกลุ่มของ CSUV ที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีการนำเข้ามาจำหน่ายในช่วงปี 2565 นะครับจำนวน 40 คันนะครับโดยประมาณนะที่สำคัญก็คือมีการเปิดให้จองแบบออนไลน์นะครับแล้วก็ ที่สำคัญกว่านั้นคือหมดภายในเสี้ยวเวลาไม่ถึงวินาทีนะครับคุณผู้ชมครับมาถึงวันนี้นะครับ Toyota BZ4X กลับมาอีกครั้งนะครับในรูปแบบของเวอร์ชัน Minor Change ปี 2025 นะครับมีการปรับรายละเอียดภายนอกภายในนะครับแล้วก็มีการปรับเรื่องของรูปแบบการขับขี่ต่างๆครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการ เปิดให้จองนะครับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมาถึงวันนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยมียอดจองกว่า 1,300 คันนะครับโดยในรูปแบบของการขับขี่นะครับเขามีการปรับจากเดิมที่เป็นall wheel drive รุ่นเดียวนะตอนนี้เขามีรุ่น all wheel drive กับขับเคลื่อน2ล้อนะครับวันนี้เราจะมาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับทั้งหมดนี้ติดตามชมได้เลยครับคุณผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปเจาะรายละเอียดความน่าสนใจในส่วนของดีไซน์ภายนอกนะครับของ New Toyota BZ4X คันนี้นะครับผมขอพูดถึงในส่วนของขุมพลังและระบบขับเคลื่อนก่อนนะครับอย่างนี้พี่นกท่านผู้ชม
ครับผม
BZ4X ปัจจุบันเนี่ยรุ่น Minor Change เนี่ยมี 2 ทางเลือกรุ่นย่อยนะครับก็คือรุ่นขับเคลื่อน2ล้อซึ่งเป็นทางเลือกใหม่นะครับแล้วก็รุ่น
อ่า ครับ อ่า
All Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อ
ครับผม
เราขอเริ่มที่รุ่นขับเคลื่อน4ล้อก่อน
ครับผมก็ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคือเดิมเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หน้านะครับจะเป็น all wheel drive นะ
ครับ
รวมพละกำลังเนี่ยอยู่ที่218แรงม้านะครับ
ตัวเดิมนะครับ
เดิมนะแต่ตัวนี้เนี่ย ตัว all wheel drive เนี่ยนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่เนี่ยรวมพละกำลังมหาศาลขึ้นอีกเยอะมากครับเป็น
ปรับเพิ่มขึ้น
343แรงม้าครับ
โอ้เยอะ
เยอะมากเลยครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหน้าอย่างเดียวนะคือตัวขับหน้านะครับแรงม้าก็อยู่ที่224แรงม้าครับก็ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะถือว่าไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ในส่วนของเรื่องของแรงบิดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับ
นะครับ ครับ แรงบิดถ้าตัว All Wheel Drive อยู่ที่269นิวตันเมตรนะครับเดิมทีเนี่ย109นิวตันเมตร
ขึ้นมา100หนึ่งอ่ะเยอะมากนะครับ
ใช่ ส่วนแนวรุ่นขับเคลื่อน2ล้อก็อยู่ที่269นิวตันเมตรเท่ากัน
ครับผมแต่แรงบิดของตัว All Wheel Drive เนี่ยมันมีความเพิ่มเติมเข้ามา
ก็คือมอเตอร์ชุดหลัง
มีมอเตอร์ชุดหลังนะครับอีก170นิวตันเมตรนะครับตรงนี้เขาไม่ได้
เพิ่มมา 1นิวตันเมตร
ครับเขาไม่ได้รวมนะเขาไม่ได้รวมนะครับแต่ว่าเขาแยกแรงบิดคู่หน้ากับคู่หลังนะครับคือ269กับ170นิวตันเมตรคือแยกกันนะครับมันรวมกันไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นความแตกต่างกันนะครับถือว่าตัวเลขที่ขยับขึ้นมาไม่น้อยทีเดียวครับ
เขาแยก ครับ แล้วก็ในรุ่น All Wheel Drive นะครับสามารถเร่ง0จนถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 5.1 วินาที
โคตรไวนะครับ
ถ้ารุ่นขับเคลื่อน2ล้อเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยนะครับอยู่ที่
ครับผม
1.4 วินาที
เราก็มีความห่างกันพอสมควรนะครับคือวิ่งสี่ขานะครับกับวิ่ง2ขามันมีความไวต่างกันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ใช่และในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็มีการเรียกขยายใหญ่ขึ้น
ครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับก็แบตเตอรี่เนี่ยยังเป็นลิเธียมไอออนอยู่นะครับผมก็ขนาดจากเดิมที่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
71.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะเป็น
ครับ
73.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง
ก็ทั้งสองรุ่นทั้งขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็2ล้อเนี่ยแบตเตอรี่เท่ากัน
ใช้แบตก้อนเดียวกัน ครับผม
แล้วก็เขาจะมีระบบระบายความร้อนที่เป็น liquid cooling แล้วก็มีระบบปรับอากาศซึ่งในส่วนของระบบอากาศเนี่ยแยกกับตัว
ครับผม
ระบบอากาศของรถยนต์นะไม่เหมือนกันคนชุดกัน
ตรงนี้เขาแยก คือว่าเจ๋งดีตรงนี้ดีนะฮะแล้วก็ระยะทางการวิ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะแบตมันใหญ่ขึ้นนะครับเดิมเนี่ยอยู่ที่
ครับ ใช่ ครับ
485 กิโลเมตร
ครับในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะ
WLTP เดิมนะ WLTP นะครั้งนี้เนี่ยขยับตัวเลขขึ้นมานะครับ
ครับ เป็น570กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง
สำ หรับรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับถ้าเป็นรุ่นขับ2เนี่ยเป็น600กิโลเมตรนะครับ
ครับ ครับ
มาตรฐาน NEDC นะครับก็
NEDC เช่นกัน
ตรงนั้นไปทอนเอาเองนะครับก็หารอยู่สักประมาณหายไปสักประมาณ 20% นะโดยประมาณนะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมในส่วนของขุมพลังแต่ยังไม่หมดพี่นก
ครับ
ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า X Mode เข้ามา
โอ้โห
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาร่วมกับทาง
คุณเนี่ย
SUBARU
ครับผม
นะครับ
นั่นแหละตัว X Mode นี่จะเป็น
จะมีเฉพาะรุ่นขับ4นะ
ครับผมก็เป็นเรื่องของระบบช่วย
ทำให้การขับขี่เนี่ยมีเขาเรียกประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราผ่านทางทรายทางโคลนเนี่ยมันก็สามารถขับเคลื่อนผ่านไปได้ครับ
ขับเคลื่อน4 ล้อ ถ่ายทอดกำลังจากล้อที่สูญเสียกำลังไปให้ล้อที่อยู่กับดินอยู่กับพื้นนั่นแหละ
เขาเรียกว่าเพิ่มถ่ายทอดแรงบิดให้มันเหมาะสมกันในแต่ละล้อนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับผม ครับผมแต่ขับ2ไม่มีนะ
ไหนเมื่อพูดถึงในส่วนของขุมพลังแล้วนะครับระบบขับเคลื่อนแล้วต่อมาพูดถึงเรื่องของสี
โอ้โหจริงๆไม่มีอะไรสีของเขาเนี่ยมีอยู่4สีนะครับ
ทั้งสองรุ่นเลยนะทั้งตัวขับ4และขับ2 ใช้โทนสีเหมือนกัน
ทั้งสอง ครับผม ครับนี่สีเทานะครับแล้วก็มีสีขาวสีแดงนะครับ3สีเนี่ยหลังคาดำนะครับภายในดำ
หลังคาดำหลังคาดำ ใช่
ถ้าเป็นสี
ดำล้วน
ดำล้วนหลังคาก็ดำอยู่แล้วภายใน
เทาอ่อน
ครับผม
พูดง่ายเลยคือว่า two-tone 3สี
อ่าฮะ
monotone มีสีเดียว
แล้วถ้าผมชอบสีดำผมอยากได้ภายในสีดำไม่ให้นะไม่มีต้องเทาอ่อนนะ
ไม่ได้ ต้องเทาอ่อน นี่ก็เป็นขุมพลัง
อ่าฮะ
ระบบขับเคลื่อนสีเอาละครับคราวนี้เรามาเจาะรายละเอียดในส่วนของดีไซน์ภายนอกถ้าดูแบบผิวเผินนะพี่นก
ตอนแรกก็ดูเฮ้ย
เหมือนแบบ
มันก็ใกล้เคียงเดิมใกล้เคียงเดิมอะไรเงี้ยแต่พอเมื่อกี้เรามาเก็บรายละเอียดต่างๆก็ไม่น้อยทีเดียวนะ
เหวี่ยงตรงไหนบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เยอะนะครับ คือภาพรวมดีไซน์ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมก็คือ Hammerhead ฉลามหัวค้อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องมองตรงๆนะ
ม
มองข้างๆอาจจะไม่รู้ว่ามัน Hammerhead ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ภาพรวมด้านหน้าดีไซน์เนี่ยชุดเนี้ย
ันยังไงนะอ่าฮะ ใหม่หมด
ใหม่หมดใหม่หมดใหม่ยังไงเริ่มที่ตัวตรงกลางก่อนไหม
<laughs> เขาเรียก Center Light ใช่ไหม
ตรงนี้ชุดนี้ของเดิมไม่มีนะ
เออ
ของเดิมไม่เดิมมีแล้วก็ดีไซน์ของตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าตรงนี้เนี่ยชุดนี้นะชุดนี้นี่นะครับไฟหน้าเขานะของเดิมอ่ะ
ลองไป search ดูของเก่านะ
มันเป็นแนวเป็น4ดวงเล็กๆเรียงกัน
เป็น LED นะสี่ดวงคล้ายๆอย่างนี้แต่เล็กกว่านี้ซึ่งเขาน้ำสี่นะครับอันนี้เป็นดวง
ใช่ ใช่ แล้วก็ชุดไฟ daytime เนี่ยก็ปรับดีไซน์ใหม่ของเดิมเนี่ยมันแค่ตรงนี้เองนะ
อ่าฮะ
เนี่ยเพิ่มตรงนี้มาชุดบนมาแล้วก็ชุดนี้ยังทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวด้วย
เออ
นะครับ
แป๊บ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 เนี่ยตรงนี้นะ
ใช่
ก็แล้วตรงนี้ก็ยังใกล้เคียงเดิมไหม
แต่ของเดิมมันจะหุ้มไปตรงนี้
อ่าฮะ
หุ้มไปตรงนี้อันนี้คือกลายเป็นชุดไฟหน้าแล้วแล้วก็จะมีช่องดักลมที่ใหญ่กว่านี้
ครับผม
ถัดลงมาที่ตัว
กระจัง
ชายกันชนตรงนี้นะครับของเดิมมันจะเล็กกว่าเรียวกว่า
อ่าฮะ ครับ
อันนี้จะดูใหญ่แล้วก็เพื่อให้ลมมันไป flow ระบายความร้อนให้กับชุดอินเวอร์เตอร์ชุดมอเตอร์ด้วย
ครับผม
นะครับนี่ กล้อง
นี่กล้องคือคันนี้มี Around View Monitor นะครับมีหน้าหลังแล้วก็ที่กระจกมองข้างนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเมื่อกี้ผมนับแล้วด้านหน้า
ครับ
6 ด้านหลัง 6 นะครับเพียงพอเลย
6 เลยเหรอ โอ้ให้เยอะให้เยอะให้เยอะ
คือเยอะเยอะมากเยอะมากนะครับ
ให้เยอะนะครับ
ไปที่ด้านข้างคุณทรง
ด้านข้างก็ ผิวเผินเหมือนไม่ปรับนะครับนี่ชุดนี้ ของเดิมยังเป็นสีเทาสีเทาตอนนี้เป็นดำเงาละ
Over Fender เนี่ยสีเทา ครับผมว่าอันนี้โคตรโคตรดุอะ
มันดู contrast เนาะมันดู luxury มากยิ่งขึ้นด้วยและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย
ดูดุ
อีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่
ชุดล้อแม็กและยางนะครับ ทั้ง2รุ่นคือรุ่นขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อเป็นไซส์เดียวกัน
มารูปแบบเดียวกันแล้วก็คือดีไซน์ถ้าแบบต้องเจาะ detail จริงๆนะจะเห็นความแตกต่าง ของเดิมมันก้านคู่ตรงๆ อันนี้มันกว้างขึ้น
เมื่อกี้ดูเฮ้ยมันไม่ได้ต่างกัน
มันกว้างขึ้นมันกว้างขึ้นแล้วก็ป
มันมีความต่าง
ลายนี่แหลมเห็นไหมนะครับ
แล้วก็เป็นขอบ20นะครับผม
แล้วก็เป็น two-tone นะครับสีเงินตัดสลับสีดำเงา
เขาให้ยาง Dunlop นะครับยาง Dunlop Sport Max นะครับ
ครับ
ก็ขนาดอยู่ที่นี่ครับ235 50 R20 นะครับ
ผมว่ามันเต็มซุ้มพอดีนะ
ครับผม
ไหนๆพูดถึงตัวล้อแม็กและยางละช่วงล่างเลย ด้านหน้าอิสระ MacPherson strut แต่เขาปรับเซตให้มัน firm ขึ้น
คือเขามีอย่างนี้ช่วงล่างเนี่ยเขาแจ้งมาว่ามีการปรับ ทั้งหมดเลย
ตัว ปีกนกล่างเขาเปลี่ยนใหม่
แล้วก็ปรับความหนืดของตัวโช้คอัพต่างๆใช่ครับก็
ช็อคอัพแล้วก็สปริง นะครับก็ firm ขึ้นอ่ะ
น่าจะ firm ขึ้นเลยครับมีการปรับโดยเฉพาะด้านหลังนะโดยเฉพาะด้านหลัง
ผมเดาว่าอารมณ์เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะแบบยุบๆหน่อยแต่ว่าย้ำเลยว่าตัวโครงสร้างตัวถังรถยังเป็น e-TNGA เป็นโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อรถ EV โดยเฉพาะนะครับ
ใช่ครับคือไม่ได้แบบเอาตัวสันดาปมาปรับนะครับ
นี่แล้วก็นี่ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด
ก็คือ ADAS แหละ
เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกมานะมาครบอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
ฮะ ครับผม ระบบ Adaptive Cruise Control ก็เป็น All Speed ตรงนี้หน่อยไหมตรงนี้หน่อยนะในเมื่อกี้เราพูดเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็เป็น
ATC นะครับ นี่
CCS Type 2
ใช่นะครับก็ถ้าชาร์จ AC รองรับสูงสุด 11 กิโลวัตต์
เดิมอ่ะ11
ปัจจุบันเป็น
22 กิโลวัตต์
22 ชาร์จ จาก 10% จนถึง 100% ใช้เวลาเร็วขึ้นนะของเดิม 6 ชั่วโมงครึ่ง
อันนี้ 3 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมถือว่าเร็วขึ้นเยอะมากครับ
เร็วขึ้นนะ
แล้วถ้า DC
ส่วนการชาร์จ DC เนี่ ย
Fast Charge
10% จนถึง 80% 28 นาที
เดิม 30 นาที เร็วขึ้น 2 นาทีนะครับ
สอง
เพราะว่า ในเรื่องของความไวของเขาอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์นะครับผมก็ถือว่า max สุดแล้วครับ
ครับ ก็ได้แม็กซ์สุดนะเนาะ
แต่ต้องหาตู้ให้ได้ย้ำ
ใช่ใช่
<laughs> นะครับก็ 28 นาทีถือว่าโอเคเลยเดินเข้าไปซื้อกาแฟนั่งจิบกาแฟสักพักออกมา
เอา2 นาทีผมขึ้นมา
ก็โอเคนะ 2 นาที
โอเค
1 นาทีของเราไม่เท่ากัน
นะ ใช่ไหมมีค่ามีค่านะครับ
1 นาทีของเราไม่เท่ากัน
นี่ กระจกมองข้าง
กระจก นะครับก็เป็นสีดำเงานะครับนี่เมื่อกี้ที่บอกก็คือมีกล้องอยู่
ดำเงา กล้องรอบคันเลยนะครับนี่หลังคาดำนะเข้า two-tone นะครับแล้วก็หลังคาเขาเนี่ยเป็นหลังคาเขาเรียกว่า
ครับผม หลังคาดำ
panoramic glass roof
ครับผม
แต่ทางสเปคในโบชัวเขาจะเขียนว่า moon roof
มันเป็นหลังคาแก้วเราพูดง่ายๆครับ
ไม่ธรรมดาใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วก็ detail เขาเนี่ยเมื่อก่อนรุ่นที่แล้วเนี่ยจะมีตัวคั่นกลาง
ครับ
อันเนี้ยเปิดโล่งเลย
กลับมาที่ตรงนี้หน่อยตัวกระจกหน้าเนี่ยครับจะเป็นกระจก acoustic glass คือเรื่องของ
ไหน acoustic glass
เสียงรบกวนจะลดลงนะครับ
มันไม่ใช่แค่กระจกนะพี่นก ตัวซุ้มล้อด้านในก็มีการ damp ใหม่
เขาบอกว่ากรุใหม่คือกรุใหม่หมด
เยอะเยอะเยอะฉีดซิลิโคนให้ซุ้มล้ออีกอะไรอีกโอ้เยอะเก็บเสียงดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ยกดูไหม
<laughs> นะครับ
เอาประมาณนี้แหละนะครับ
นะครับ นี่
มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านล่างก็เป็นสเกิร์ต
สีเดียวตัวรถ การกระแทก
กันกระแทกนะครับ
ผมว่าดีนะอันนี้มันไม่ใช่แค่เสริมให้ตัวรถมันดูบึกบึนนะ
ครับ
ป้องกันพวกเศษหินเศษดินไม่งั้นเข้าสีเลยนะเนี่ยตรงนี้ดี
ดี อันนี้ดีนะครับลากไปนะครับอันนี้ด้วยความ
ไม่มี roof rack เนาะ
ไม่มี
มีไหมมีแต่ว่าเขา
เขาไม่ติดให้เขาเป็นช่อง
ช่องยึดตัวราว rack นั่นเองนะครับ
ไปซื้อเพิ่มติดตั้งเพิ่มนะครับ
นี่ ช่วงล่างด้านหลังนะครับก็เป็น มีรถสองชั้น นะครับก็เป็นการเซตให้มัน firm ขึ้น
ครับ
นะครับนี่ ด้านท้าย เนี่ย
เอาข้างบนก่อนเลยเป็น shark fin นะครับ shark fin แล้วก็ตรงนี้มีไฟ
ใช่ เบรกนี่ตัวนี้ซ่อนอยู่ที่ตัวกระจกเลยตัวที่3 นะครับสปอยเลอร์ของตัว
เบรก โอ้โห ครับผม
BZ4X เนี่ยถือว่าออกแบบได้ค่อนข้างแบบเฉียบแหลมอะเฉียบคมอะ ดูดีไซน์เขา
ใช่ดูแบบมีเหมือนนี่เหมือนแบทแมน
อันนี้มันเป็นเรื่องของ aerodynamic สร้าง downforce แล้วก็
กดแรงกดแรงต้านแรงกดอะไรต่างๆฮะ
ลดแรงต้านใช่ใช่ สปอยเลอร์เนี่ยเท่ากับมีสองส่วนเห็นไหมอันนี้เป็น ducktail ตุกเตะนะครับแต่ขอย้ำว่าดีไซน์ด้านท้ายตัวรถเนี่ย
ครับ
เหมือนกับโฉมก่อน minor change
เมื่อกี้พยายามหาจุดแตกต่างก็เจอผมเจอตัวเดียว
เหมือนเดิม
นู่น
อ๋อนี่ all wheel drive
All Wheel Drive เพราะเดิมเนี่ยเมื่อปี 2565 ไม่มี
มี ไม่มีรุ่น all wheel drive
All Wheel Drive แต่ไม่ต้องมีตรงนี้ไงเพราะว่ามีรุ่นเดียวไงอันนี้เขาต้องระบุว่าเป็น
ไม่มีเพจ พอมีรุ่นย่อยเดียว
All Wheel Drive
แล้วก็ไฟท้ายยังคงคอนเซ็ปต์เดิมคือเป็นแบบ light bar เนาะพาดยาวเลยนะครับเป็น
นะฮะ
Full LED ด้วย ดูล้ำดิ
จริงๆก็คือมันสวยแล้วไงมันสวยแล้วนะครับ
ใช่ใช่
มีไอ้นี่ไหมมีท่อไอเสียไหม
ไม่มี
ไม่ต้องมี
แล้วก็มี kick sensor มาให้เปิดฝาท้ายแบบใช้เท้าเตะนะครับ
ครับ ฮะกุญแจอยู่ในรถ
พื้นที่ก็ผมถือว่าไม่เล็กนะแต่ว่าไม่ลึก
เฮ้ย คืองี้เมื่อกี้ คนหน้าก่อนที่เรารีวิวน่าจะเปิดไว้ใช่ไหมเราลองนี่พับขึ้นไป
ไม่เล็ก ด้วยสายตานะแต่ว่าไม่ลึกเพราะด้วยความเป็นรถ EV ไง
ข้างล่างมันโดนแบตดันขึ้นมานะครับ
นะครับ
ไม่มียางอะไหล่อยู่แล้วนะครับมี
ใช่ใช่ใช่นี่
นี่ สายฉุกเฉินนะครับ emergency charge
แล้วก็ ชุดป่ายาอยู่ข้างในชั้นหนึ่ง
ครับผม
สอง layer
ก็ประมาณนี้แหละตรงนี้
มีแผ่นปิดให้นะ ผมถือว่ามันออกแบบ
คือถ้าความเป็น CSUV เนี่ยพื้นที่ถือว่าไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
เราใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าถ้า CSUV ส่วนใหญ่พื้นที่มันจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็น
พื้นที่
EV ไงมันก็โดนแบต ขนาดใหญ่ดันขึ้นมาหมดนะครับ
ครับ ใช่แล้วก็เนี่ยกันชนก็จะเป็นเหมือนเดิมนะเป็นพลาสติก
เนี่ยผมบอกว่า
สีดำเซ็นเซอร์ 6จุด
ตัวเซ็นเซอร์มี6จุด เยอะมากพอสมควรเลยนี่ตั้งระดับได้นะพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มีนี่โอ้โหเจ็บเหมือนกันไหม
แรงแรงแรง
ขออีกทีไหม โอเคนะรับได้
ใช้นวดได้นะนวดได้เวลาเมื่อย
ไม่เจ็บ
นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมในส่วนของดีไซน์ภายนอกกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโฉม Minor Change นะครับไปดูกันต่อห้องโดยสารไป
ภายนอก ครับผม ครับ ภายใน ก่อนไปข้างหน้านะมานั่งเบาะนั่งแถว2ก่อน เป็นไงบ้าง
ก่อนพูดถึงรายละเอียดนะผมขอพูดถึงท่าทางการนั่งก่อนนะ คือเข้าใจว่าเป็นรถไฟฟ้ามันก็จะมีเงื่อนไขในเรื่องของฐานเบาะที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับแน่นอนว่าผมขาสั้นเนี่ยผม ยังลอย นะ
เพราะว่ามันโดนอย่างที่บอกมันโดนแบตเตอรี่ดันขึ้นมาไงแล้วรถ
พื้นที่ ใช่ใช่นะครับ
EV เกือบทุกรุ่นน่ะที่มันจะ เวลานั่งข้างหลังมันจะขาลอยตรงนี้แล้วเมื่อย
ถ้าเบาะสูงเนี่ยหัวก็จะชิดอีกเห็นไหมมันก็จะส่งผลไปด้วยกันหมด
มันก็ทุกอย่างสรีระมันโดนบังคับนะครับแต่ feeling ของผมพอนั่งเนี่ยรู้สึกถึงอะไรรู้ป่ะ คุณเคยนั่ง CHR ป่ะ คือมันจะรู้สึก
จมๆเลย
มีความจมๆแล้วอึดอัดนิดหน่อยนะครับคือ มันใหญ่กว่าล่ะแต่ก็ยังมีความรู้สึกอึดอัดหรือเมื่อกี้นั่งคิดว่าหรือว่าผมอ้วนขึ้น
เรานั่ง3คนจริงๆก็ลำบากนะ
ไม่ได้
ไม่ได้
สองคนกำลังดีนะ
แต่ว่าเขาให้พนักพิงศีรษะมา3ตำแหน่งนะ
ก็ตามมาตรฐานของเขาคือนั่งได้นะ ให้
น้องๆ
สาวๆมานั่งนักคนหนึ่งนั่งได้นะโอเคนะครับอย่างนี้เบาะนั่งแถวหลังเนี่ยนะครับพนักพิงเนี่ยก็เป็นแบบ
เราชอบไปเบียด พนักพิง
60-40 นะครับสามารถพับแยกส่วนได้แล้วก็ปรับระดับได้2ระดับ
ครับ อ๋อองศาความเอียงใช่ไหม
ใช่ครับนี่อีกระดับ
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
นะครับนี่
ก็เนี่ยเดินทางไกลก็ช่วย
ช่วยได้
ช่วยได้เนาะบางทีก็
ขาก็จะได้เหยียดออกไปหน่อยเพราะว่าไม่งั้นขาลอย
แต่ขาเขาเนี่ย สอดใต้เบาะคู่หน้าไม่ได้นะเห็นป่ะเพราะว่าขาเบาะคู่หน้ามันต่ำ
ก็เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแบตเตอรี่
นะ แบตเตอรี่ <laughs> โอเคเงื่อนไขนั่นคือเงื่อนไข
นั่นคือจำเลยนั่นคือจำเลยนะครับแล้วก็มีที่เท้าแขนนะครับ
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
มีกระดูกงูด้วยนะเห็นไหม
ไม่เพลแม้แต่คือผมชอบคือใหญ่
โคตรเกลียดคำนี้เลย
ใหญ่แล้วก็เนี่ยสองคนไม่เบียดกันไอ้รำคาญอะไรอ่ะโอเค
เฮ้ยอย่า แล้วก็ไว้แก้วไม่ลึก
วางสมาร์ทโฟนได้นะนี่นี่ตรงนี้
พอวางสมาร์ทโฟนนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์ช่องแอร์นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ปรับได้แต่ทิศทางลม
นี่ไม่หมดเขามีปุ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความเย็นที่ตัวเบาะระบายความร้อนของเบาะ
นี่ปุ่มแรก คือเป็นพัดลมเป่าเบาะนะครับให้เย็นตูดเย็นตูดนะครับแล้วก็มี
นะครับ Type C
Type C 2จุด
Type C เนี่ยเห็นเหมือนอย่างนี้นึกว่ามีอะไรนะเขาปรับ detail เหมือนกันก็คือเขาเพิ่มกำลังไฟจากเดิม15วัตต์เป็น
เป็น
60วัตต์
<laughs> เยอะมากนะครับคือปรับขึ้นไปอีก step เลย
ใช่ก็ทำให้ชาร์จไฟพวกสมาร์ทโฟนกับ พวก iPad เร็วขึ้น
ด้านหลังเนี่ยสิ่งที่จะช่วยในเรื่องของการอึดอัดหรือไม่อึดอัดก็คือนี่หลังคา
ก็เรียกว่า ลดภาพมุมมองอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะ
ครับผม ครับก็คือหลังคา panoramic glass roof ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ไม่มีเสาตรงกลางนะครับแล้วก็นี่มีกระเป๋าเก็บของเนี่ยที่ด้านหน้าของเรา2ช่อง
กาสลูปใหญ่ขึ้น แต่ผมอ่ะแอบแย้งนิดนึงเนี่ยอันเนี้ยไฟเนี่ยมันควรจะเป็นแบบเขาเรียกเป็น LED อ่ะมัน LED ที่แบบมันดูขุ่นๆไปหน่อย
แต่เพราะว่าพอสว่างเนี่ยนี่ตอนนี้นั่งนี่นะขนาด อยู่ในฮอลนะอยู่ในห้องนะครับยังรู้สึกว่ามันแสบตาการที่เขาอยู่ตรงนี้
มัน ดูอึมครึมไปหน่อยมันไม่เคลียร์ในมุมผมนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนที่แผงประตูพี่นพ
เป็นไง
ผมว่าตำแหน่งโอเคนะไม่ได้สูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับก็ ถ้าจะไม่ผิดนะมันจะมี ambient light ที่ตัวแผงประตูด้วยนะครับ
อ่า
นะ
ก็พอ Ambient Light แล้วก็ต้องพูดถึงคือคันนี้เนี่ย Ambient Light ของเขาเนี่ยปรับได้ 64 เฉดสีนะครับ
ครับ
ก็ปรับจากด้านหน้า
ก็ มีที่เอาตำแหน่งไฟจะเป็นที่ตัว คอนโซลกลางแล้วก็ที่แผงประตู
ครับผม
ความพิเศษของ ambient light ยังไม่หมดนะพี่นกเวลาที่เราจะเปิดประตูเนี่ยนะครับมีรถมาด้านข้างเนี่ย
เออ
ไฟ ambient light จะเป็นสีแดงเตือนเหมือนแบบเตือนรถมาด้านข้างเพิ่งเปิดประตูมานะใช่นะครับนี่
คือเฮ้ยเฮ้ย emergency emergency นะครับ ที่แผงประตูข้างก็จะมีที่ไว้ขวดไว้แก้วฝั่งละ2นะครับ
มันไม่ได้เป็นเชิงแบบล็อกเท่าไหร่นะแต่มันมีเหมือนแบบตัวยืดขึ้นมาล็อกขวดได้แต่แก้วอ่ะอาจจะไม่ได้
เออ ครับผม ครับ
นะ
แล้วก็ด้านหลังก็จะมีลำโพงรถคันนี้เนี่ยถ้า
ถ้าตัวขับสี่
ขับ4เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็น
ให้ JBL
JBL
9
9 จุดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับตัวเริ่มเนี่ยนะครับจะเป็นลำโพง
9 จุด OEM
OE 6 ตำแหน่ง
ใช่
คือหายไปเยอะมาก คือนอกจาก ยี่ห้อแล้วยังจำนวนหายอีก
ใช่
ครับผมก็
นะครับเนี่ยก็เป็นภาพรวมของเบาะแถวหลังนะ เดี๋ยวให้ดูเขาพับเบาะแบบ40-60ไหมว่าดูมันแฟลตไหมอยากรู้
ลอง แล้วพับเสร็จแล้วไปดูที่เบาะนั่งคู่หน้ากัน
นี่ท่านผู้ชมผมว่าสายแคมปิ้ง ชอบในเรื่องของการพับเบาะนะครับ
อยากรู้ใช่ไหม
ซึ่งรถ EV อ่ะส่วนใหญ่ก็พับเรียบไง
อันนี้ก็พับ
อันนี้เป็นไง นี่ นะมัน
60-40 พับลงมาเกือบแบนราบ
เกือบแฟลต
อ่าฮะแต่ไม่ราบนะ
เชิดหน่อย
ครับผมก็ถ้าในสายแคมปิ้งที่เราพูดถึงเนี่ยถ้าเขาต้องการนอนเนี่ยครับก็มันจะต้องซื้อเบาะมาเสริมนะครับ ก็จะสามารถนอนได้แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเป็นหลักนะ
ใช่บางทีของเราชิ้นใหญ่เนาะ
ใหญ่ยาวกว้าง
<laughs> รถใช่ไหม
ใช่ครับใช่นะครับ
โอเคนะครับเนี่ย ก็ที่บอกครับก็เพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะส่วนใครที่จะไปสายแคมปิ้งเนาะก็ต้อง adapt ให้อ้าวใช่ใช่ใช่
ซื้อเบาะเอาซื้อเบาะ นะครับ
นะครับนี่ ท่านผู้ชมครับหลายคนงงว่าพี่นกไปไหนนี่ครับ นี่เขาอยู่ที่ด้านหลังนะครับ รถคันนี้มีกล้องที่ติดด้านท้ายนะครับสะท้อนภาพมาที่ตัวกระจกมองหลังนะครับ
ชัดไหมอ่ะพี่พี
ชัด TOYOTA เขาเรียกว่า
ก็
digital mirror
อ่าฮะ
นะเป็นกระจกแบบดิจิตอลนะครับ
ครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้านหลังก็เฮ้ยมันก็โอเคนะแล้วก็เห็นชัดเลยคือช่วยอะไรบ้างเวลาถอยจอดอะไรต่างๆภาพมันจะชัด
แล้วก็เวลาที่เราบรรทุกสัมภาระด้านท้ายไง
เออ
เนาะอันนี้ช่วยได้นะ
ครับผมคือเทคโนโลยีเนี้ยจริงๆมันจะเรียกว่าเทคโนโลยีมันก็คือการเอากล้องไปไว้ด้านหลังนะแต่ว่าช่วยได้จริงๆในเรื่อง
ครับ ช่วยได้
การเดินทางแบบสมมติว่านั่งกันเต็มเต็มใส่ของเต็มเนี่ย ถอยจอดมันก็มองไม่เห็นไง
จริงๆมันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะมันมีกล้องตรงกลางอีกต่างหากนะครับแต่ว่านี่คือแยกส่วนกัน
ครับ ครับ
ในการแสดงผลนะครับ
ครับผมตัวจอแสดงผลต่างๆก็มีการเปลี่ยนขนาดต่างๆนะครับ
ตรงกลางเนี่ยจอภาพบันเทิงนะครับหรือว่าจอมัลติมีเดียเนี่ยเดิมทีเนี่ย
ครับ
12.3 นิ้ว
ครับผมก็เป็น14
ตอนนี้ ใหญ่ขึ้นใหญ่จริงๆนะ จอลอยด้วยนะครับผมว่ามันก็ดูทันสมัยขึ้น
คือ
ดูหรูขึ้น
ดูเป็นรถ EV <laughs> ดูเป็นรถ EV ยุคใหม่นะแล้วก็
ใช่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  นะครับ
จอตรงนี้ก็ถือว่ามาตรวัดตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะการตำแหน่งของต่าง
มาตรวัด แต่ผม ในมุมผมว่ามันดูทื่อไปหน่อยเนาะ
ๆดิบใช่ไหมดิบ <laughs> มัน
มันจะดูแบบมันไปแบบก้อนๆเลยอะ
ไม่คืออันนี้จอนี้กับอันเนี้ยมันดูคนละ multiverse กัน
<laughs> มันดู contrast เหรอ แต่ถามว่าสวยไหมสวยดีไซน์สวยนะครับ
<laughs> สวย พวงมาลัยเนี่ยก็ออกแบบได้แบบ modern ดีนะดูแบบทรงสปอร์ตคือมันมีขนาด
เขาเปลี่ยนรูปแบบดีไซน์ใหม่ด้วยนะบริเวณนี้มีเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตัววัสดุ
กำลังดี เออ
ห้องโดยสาร ตัว Minor Change เนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะเลยเดิมเนี่ยแดชบอร์ดแผงประตูเป็นผ้าก็คือเป็นวัสดุรีไซเคิลตอนนี้
อันนี้เป็นหนัง
หนังสังเคราะห์
ครับผม
ดีขึ้นนะสัมผัสแบบเรียกว่า soft touch เฮ้ยอันนี้ดีนะครับผมว่ามันดูทันสมัยแล้วก็ดูมีความ
ครับผม
luxury มากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า
อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาก็คือเบาะในฝั่งผู้โดยสารเดิมทีเนี่ยการปรับตำแหน่งองศาพนักพิงการเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเนี่ย
ตัวเดิมนะ manual นะครับอันนี้ไฟฟ้าฝั่งนู้นก็
มือโยก manual อันนี้ 8 ทิศทาง
อันนี้ก็
8
8 ทิศทางแล้วก็มี
แต่ฝั่งผมอะเดิมทีไม่มีอันนี้เป็น 8
ทางนี้เดิมทีก็ไม่มี เดิมทีก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็เติมเข้ามานะครับแล้วก็มี lumbar support ด้วยเป็น
โอ้ดีดี
นี่ปรับอยู่เนี่ย lumbar support ดันหลังเอ้ยดีเว้ยนะครับ
แล้วก็เนี่ย ที่ตัวแดชบอร์ดที่บอกเป็นการตกแต่งด้วย ไฟ ambient light
ฮะ
ดูสวยนะมันดู luxury ดีแล้วก็ดูทันสมัยดี
64 เฉดสีเนี่ยนะครับ
นะครับ
แล้วการปรับอุณหภูมิเนี่ยแยกซ้ายขวาแบบอิสระนะตรงนี้ดีนะ
อิสระ dual zone ใช่ไหม
Dual Zone นะครับ
นะครับ
พวงมาลัยก็multifunction ควบคุมเรื่องของ ระบบต่างๆรวมถึงเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับ All Speed อย่างที่ย้ำอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็ระบบเครื่องเสียงทางซ้ายต่างๆครับแล้วก็ปรับโหมดต่างๆแล้วก็มี
ระบบช่วยขับขี่อะตรงนี้หมดเลย นะครับ
Paddle Shift คือรถ EV เนี่ย
ไม่ใช่ไม่เรื่องเกียร์นะไม่ใช่
รถ EV มันไม่ใช่เป็นจะเรียกแต่เราก็ติดกันว่า Paddle Shift มันคือเหมือนกับ Curve Mode
ปรับความหน่วงในการหนืดเวลาที่เราใช้
หนืด ครับ
Cruise Mode หรือว่าการ
ครับผม
Regen แบตเตอรี่นะครับ
4ระดับ4ระดับ4 เลเวลนะครับตรงนี้ดี
นี่ เห็นไหมรูป P
อ่าฮะ
คันนี้มีระบบช่วยถอยจอดมาให้นะครับนี่ก็3ตำแหน่งอะเข้าซองขนานทะแยง
ครับผม ครับ3 รูปแบบ นะ
นะครับ3รูปแบบ
ครับผมแต่โดยปกติถ้าขับรถสักระยะก็จะไม่ค่อยใช้แล้วเพราะว่ามันช้ากว่าเราขับ
ไม่ ได้ใช้มันหรอก แล้วก็
นะครับ
ที่ตัว คอนโซลเกียร์ก็ทรงเดิมสูงใหญ่กว้างครับ
Double Layer นะครับ
ตำแหน่งเกียร์แบบบิดนะเนี่ยก็หัวรถ EV แบบนี้แหละ
ครับ ก็ RNDP พื้นฐานนะครับแล้วแต่ว่าเป็นแบบไฟฟ้าเป็นแบบบิดนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ นี่
มี
X Mode เห็นไหม
อ่า
รุ่น All Wheel Drive จะมีมาให้นะครับแล้วก็มีโหมดขับขี่มาให้ด้วยนะ
ฮะ
มีแบบเรียกว่าเป็น Snow แล้วก็มีMud แล้วก็มี Deep Snow ด้วยหลายแบบเนี่ยกดได้ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ขับขี่รับ X Mode
ครับผมมี
กล้องรอบคัน
กล้องรอบคันนี่
Auto Brake Hold
คือทุกอย่างควบคุมได้จากตรงคอนโซลกลางนะครับแล้วก็
ใช่ใช่
wireless charger นะครับ
ตัว Type C ด้านหน้ามีแค่ตัวเดียวนะแล้วก็ขยายกำลังไฟจากเดิม10วัตต์เป็น15วัตต์
ขยับขึ้นมานิดนึงข้างหลังเมื่อกี้
งงไหม แรงกว่า
เท่าไหร่นะ
15เป็น60วัตต์
คือปรับขึ้นเยอะมากอันนี้ขยับหน่อยนึงนะครับ
อ๋อเขามี wireless charge ไง
เพราะว่าไม่จำเป็นไง
เขา wireless charge
คุณใช้ wireless charge ได้นะครับหรือเฮ้ยมัน wireless charge ช้าหรืออะไรช้าเนี่ยก็ชาร์จตรงเลยนะจากpower
ครับ
outlet 12 โวลต์แล้วก็ adapt เป็น ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่ได้เลย
นี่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 ลำโพงนะ
JBL
นี่
เสียงดีมากเสียงบอกเลยยี่ห้อนี้นะครับมีไฟไหม
นี่สินี่นี่นี่
สองฝั่งนะครับก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับมีกระจก
เนี่ย คันนี้เป็น two-tone ใช่ไหม
ครับ
อะไรก็จะเป็นสีดำ เห็นไหมถ้าตัวที่เป็นสีดำล้วนข้างนอกเนี่ยนะก็จะเป็นเทาอ่อนเห็นไหมอันนี้ความต่างนะแล้วก็มีการ
ครับผม
trim ตะเข็บด้วยเหมือนกับมันไม่ใช่ได้นะยกมันเป็นเหมือนกับตะเข็บยางอะเนาะเป็นสีเทา
ครับผม การนั่งเป็นยังไงเมื่อกี้เราพูดถึงด้านหลังที่มันรู้สึกบอมๆไปนะข้างหน้าผมว่า
เป็นเหมือนกัน
คล้ายๆหรือว่ามันเป็นอารมณ์ของรถคันนี้วะ
สปอร์ตนะกึ่ง
มันดูเป็นสปอร์ต
bucket seat หน่อยไหม
คุณผู้ชมดูเรื่องของพวงมาลัยมันก็ช่วยเรื่องของความเป็นสปอร์ตพวงมาลัยมันปรับได้แบบ
ต่ำๆ
manual นะ สี่ทิศทางนะครับแล้วก็
ไปทั้งคอเลยเนาะ
พอ ใช่ครับแล้วก็ปรับขึ้นลงเนี่ยนะครับเขาออกเนี่ยนะครับแล้วก็ทรงของพวงมาลัยเป็นสปอร์ตพอนั่งเป็นเบาะนั่งแบบ bucket พอนั่งเป็น
เขาออก ผมชอบอ่ะ ดีไซน์สวย กึ่ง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 นะ
เบาะนั่งกึ่ง bucket seat นะครับมันก็ดูรู้สึกว่ารถคันนี้มันมีความกระชับและเป็นสปอร์ตนะคงเป็นอารมณ์ของรถคันนี้แหละ
มันกระชับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุม
นะครับ
ไฟแสงสว่างแล้วก็ตัว ผ้าหลังคาของ Panoramic Glass Roof
ครับผมไม่มีช่องไว้แว่นตานะครับไม่มีนะครับคอนโซลกลางเมื่อกี้มาถึงตรงนี้แล้วมีช่องไว้แก้วสองฝั่งนะครับแล้วก็นี่
กดไหม
เปิดยังไงโอ้
เอ้าเป็นไง
เอาละเฮ้ยเจอเว้ย
จริงๆมัน ดีไซน์เดิมแต่ว่าเราจำมันไม่ได้
เราจะไม่แต่ว่าคือก็นานๆทีที่จะเจอรถอย่างนี้นะนี่มันเปิดได้สองฝั่งใช่ไหมนี่ฝั่งนู้นก็เปิดได้
เจ๋งไหมเจ๋งไหม
ผมชอบ
วิธีคิดเขาอะเนาะ
นี่มันเปิดได้สองฝั่ง
แทนที่ จะทำเป็นแบบประตูข้าวอะมันก็จะแบบดูเกะกะไปหน่อยนะเปิดอันเนี้ยได้สองฝั่ง
แบบคุณผู้หญิงนั่งฝั่งนู้นก็
แย่งกันทำไงอะ
หยิบของนะครับคุณผู้ชายนั่งฝั่งนี้ก็หยิบของนั่งได้โอเคเลยแต่มันไม่ลึกนะมันไม่ลึกมันมีความลึกอยู่ประมาณไม่ถึงคืบนะครับก็เพียงพอกับการไว้ของกระจุกกระจิกนะไว้แว่นตาไว้กระเป๋าตังค์ไว้โทรศัพท์ต่างๆนั่นแหละ
ใช่ใช่ นะนี่ก็ประมาณนี้เนาะจริงๆก็เปลี่ยนเยอะนะไม่น้อยนะ
โอเคภายใน เยอะเมื่อกี้นึกอย่างที่บอกนึกว่าน้อยนะ
อ๋อ มี nanoe เพิ่มเข้ามาระบบอากาศนี่เห็นไหมลืมเกือบลืมอ่ะ
ครับผม เอา Nano E PM 2.5 เข้ามาต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลย
ใช่มีมาให้นะครับ
มาเราไปพูดกันถึงบทสรุปของ BZ4X 2025 กัน
ครับ
มาว่ากันถึงบทสรุปของ Toyota BZ4X 2025 คันนี้นะครับในแง่ของระดับราคาก่อนนะครับวันนี้เนี่ยเขาแย้มมาอยู่ที่
ครับ ครับ
1,500,000 XXX สำหรับรุ่น
ในรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า
ครับผมแล้วก็รุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย1,600,000 XXX นะครับก็ตีเป็น1ล้านกลางๆทั้ง2รุ่นเนี่ยโดยประมาณนี้
ตั้งแต่ มีการประกาศว่าจะนำจำหน่ายบ้านเราเนี่ยถึงวันนี้ยอดจองเขาเนี่ยไหลไปถึง 1,300 คันมากกว่าด้วย
ครับ ครับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมนะครับมาถึงวันนี้เกิน
ครับ
1,300 คันจากโควต้าที่เขามีอยู่ประมาณ 2,000 คัน
แล้วก็มีกำหนดเวลานะ
ครับผม
ที่จะได้ส่วนลด 20,000 บาท ถึงวันที่เท่าไหร่
นั่นคือแคมเปญก็คือถึงวันที่ 19 ตุลาคมนะครับซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เขาจะมีการเปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับ
แล้วถ้าจำนวนยอดจองล่วงหน้าเนี่ย แตะ 2,000 แล้วอะก็ต้องปิด
ก็หลัง ก็ต้องปิดการจองนะครับก็คือคงไม่ได้ปิดการจองแต่ 2,000 แรกเนี่ย 2,000 คันแรกเนี่ยก็จะได้แคมเปญก็คือที่คุณพีบอกก็คือส่วนลด 20,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดพร้อมกับดอกเบี้ย 0.99% นะครับแต่หลังจากนั้นก็จะได้แคมเปญอื่นๆที่แตกต่างกันแล้วก็การจอง 2,000 คันแรกสิ่งที่ได้ก็คือหลังจากที่เขาเปิดตัวเปิดราคาในวันที่ หลังจากวันที่ 19 ผมตีว่าวันที่
วีคที่3ของเดือนตุลา
20 21 นั่นแหละช่วงนั้นนะครับเขาก็จะได้รับรถล็อตแรกซึ่งเป็นการนำเข้าจากญี่ปุ่น
เดือนพฤศจิกายน ย้ำนะครับรถคันนี้ CBU นะนำเข้าทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่น
ครับผม ครับผมก็นี่คือเรื่องราวของ
ครับ
Toyota BZ4X
ครับ
เวอร์ชันปี 2025 ที่เรานำเสนอเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมมีคอมเมนต์อะไรมีความเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกกันสวยไหม
ครับ ชอบไม่ชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับอยากได้อะไรนะครับคู่แข่งเขามีอันนี้ทำไมอันนี้ไม่มีคู่แข่งเขาไม่มีทำไมอันนี้มีอะไรต่างๆนะนำเสนอในพื้นที่ตรงนี้
อ่า ครับ ใช่ ใช่ ซึ่งจะล้อไปกับตัวแปรในเรื่องของราคานะครับ ก่อนหน้านี้เขาแย้มราคามาแล้ว
ราคา มันจะแปลงขยับได้ขนาดไหนอันนี้เราไม่รู้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแอบย้อนกลับไปนิดนึงก็คือเวอร์ชั่นแรกเมื่อปี 2000 อันนั้นเนี่ย2023
ครับ 1.8 ล้าน
23เนี่ย1ล้าน8กว่าๆนะครับวันนี้เนี่ย1,500,000
ใช่
XXX 1,600,000 XXX
ในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อ
ครับผม
นะครับส่วนรุ่นขับ4ก็ 1.6 ล้าน XXX
XXX นะครับราคาวันนั้นจะเป็นยังไงในช่วง
แต่ นี่ขนาดแค่ราคายังประกาศไม่ครบจบสมบูรณ์นะ
ยอดยังขนาดนี้
ยอดจองเขาเนี่ย นก 1,300 คันเข้าไปแล้วอ่ะ
ครับ นั่นคือศักยภาพของ Toyota แบรนด์นะครับ
แล้วก็วันเวลาในเรื่องของสิทธิการจองเนี่ยมีกำหนดนะ
ครับก็คือวันที่
ก็วันที่
19 ตุลาคมนะครับผมดังนั้นผมมั่นใจว่าวันที่เขาจะเปิดตัวเปิดราคานะครับน่าจะ
ราคาจริงจังเลย
วันที่ 20 ตุลาคมหรือช่วงนั้นแหละนะครับไม่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ
ใช่ แล้วก็ที่แน่ๆคนที่จองสิทธิ์ซื้อก่อนเนี่ยนะครับก็ถ้าผ่านไฟแนนซ์เลยนะก็จะได้รับรถเร็วด้วยก็คือเดือนพฤศจิกายน
ครับ ครับผม เอาล่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเราทั้งสองคนขอฝากเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับ EP หน้าจะนำเสนอเรื่องรถอะไรก็ติดตามชมกันครับคุณผู้ชมครับ